สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็มีวิดีโอสรุปงานเปิดตัว iPad mini นะครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็จะมาสรุปให้ในวิดีโอนี้แบบสั้นๆแบบรวดเร็วกันนะครับก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าก็อย่างแรกเลยนะครับ tim cook ก็ขึ้นมาโม้นะครับว่า Apple ขายสินค้าได้ดีแค่ไหนในปีนี้ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีอัปเดตใน iBook นะครับก็เพิ่มพวก iCloud แล้วก็พวก Facebook Twitter เข้ามาใน iBook ด้วยนะครับแล้วก็มาพูดถึงว่า MacBook เนี่ยถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในอเมริกานะครับฟิลชิลเลอร์ขึ้นมาพูดถึง MacBook นะครับบอกว่าเนี่ย macbook pro รุ่น 13 นิ้วเป็น macbook pro ที่ขายดีที่สุดในอเมริกานะครับ อย่างที่ทราบว่าปีนี้ Apple ก็ได้เปิดตัวเจ้า macbook pro 15 นิ้วแบบ Retina Display ไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เลยมาเปิดตัวของใหม่ก็คือ macbook pro แบบ 13 นิ้วเป็น Retina Display ด้วยนะครับ ก็ถือว่าบางมากๆถือว่าเป็น macbook pro ที่เบาและบางที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยนะครับ ในเรื่องความละเอียดของหน้าจอเนี่ยมีความละเอียดของหน้าจอเป็นอันดับ 2 ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเลยนะครับรองลงมาจาก macbook pro แบบ 15 นิ้ว Retina นะครับส่วนราคาก็เริ่มต้นที่ 1,699 เหรียญสหรัฐนะครับ ก็เริ่มวางขายวันนี้เลยนะครับ ส่วน Mac mini นะครับก็มีอัปเดตนิดหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยน core เปลี่ยน Processor อัพ speed แล้วก็ราคาก็เริ่มต้นที่ 599 เหรียญครับ ต่อไปนะครับพูดถึง imac นะครับ imac เนี่ยถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปที่ขายดีอันดับหนึ่งในอเมริกานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ได้มาเปิดตัว imac รุ่นใหม่นะครับ สวยงามมากๆ และคือบางสุดๆเลยครับ ผมเห็นแล้วแบบตะลึงเลย ตรงขอบหน้าจอมีความหนาเพียงแค่ 5 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีช่องใส่ DVD แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีจอแบบ retina นะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่คือ Fusion Drive นะครับ ก็คือเป็นทั้ง Flash Storage แล้วก็เป็นทั้ง Hard Drive อยู่ในตัวเดียวกันเลย ถือว่ามีอะไรมาแปลกใหม่ดีเหมือนกันในตัวนี้นะครับสำหรับ 21 นิ้วอยู่ที่ 1,299 เหรียญนะครับ เริ่มออกวางขายเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่วน 27 นิ้วอยู่ที่ 1,799 เหรียญ เริ่มออกวางขายเดือนธันวาคมนี้ครับ ไปครับพูดถึงเรื่อง iPad ครับบอกว่า iPad นี้ขายไปได้แล้วทั้งหมด 100 ล้านเครื่องเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็เลยมาเปิดตัว iPad รุ่นใหม่นะครับ เป็น iPad 4th Generation นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคนที่เพิ่งซื้อ The New iPad มาหรือ iPad 3 มาด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันได้กลายเป็น the old iPad ไปแล้วนะครับ ก็มีชิปใหม่เป็น A6X แล้วก็ความเร็ว CPU และความเร็วกราฟิกเร็วขึ้นกว่าเดิม 2 เท่า มีกล้องหน้าแบบ HD นะครับ มี Wi-Fi เร็วขึ้นกว่าเดิม มีสายเชื่อมต่อแบบ Lightning นะครับ ส่วนราคาอยู่ที่เท่าเดิมครับ 499 เหรียญเฉพาะแบบ Wi-Fi แล้วก็ 629 เหรียญแบบมี 4G LTE ครับ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า Apple ทำกับเราได้ยังไง เพิ่งเปิดตัว The New iPad ไปเมื่อต้นปีมันเอง ยังไม่ทันสิ้นปีเลย เปิดตัว iPad ใหม่แล้วเนี่ย มันทำร้ายชัดๆครับ เสร็จแล้วครับก็เปิดตัว iPad mini ครับ เป็น iPad ที่มีขนาด 7.9 นิ้วนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ 0.68 ปอนด์นะครับ เบากว่า iPad ขนาดปกติถึง 53% แล้วก็บางกว่าถึง 23% นะครับ ส่วนหน้าจอนะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 1024 คูณกับ 768 พิกเซลนะครับ ซึ่งเท่ากับ iPad 2 แล้วก็ไม่ใช่จอแบบ Retina นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ทุกอย่างที่รันบน iPad ได้ก็สามารถนำมารันใน iPad mini ได้โดยที่ไม่ต้องการอัปเดตอะไรจากนักพัฒนาเลยครับ ส่วนภายในมีชิป A5 เหมือนใน iPhone 4S นะครับ กล้องหน้า FaceTime แบบ HD นะครับ กล้องหลังแบบ 5 ล้านพิกเซลนะครับ มี Wi-Fi มีการเชื่อมต่อแบบ LTE นะครับ แล้วก็มีสายเชื่อมต่อแบบ Lightning ส่วนแบตเตอรี่ก็ใช้ได้ยาวถึง 10 ชั่วโมงนะครับส่วนเรื่องราคานะครับเริ่มต้นที่ 16 GB 329 เหรียญ 32 GB 429 เหรียญและ 64 GB 529 เหรียญ ส่วนรุ่นที่มี 4G LTE นะครับ ก็เริ่มต้นที่ 459 เหรียญ และต่อไปถึง 659 เหรียญครับ สามารถสั่งจองได้ในวันที่ 26 ตุลาคมนี้เลย วันศุกร์นี้นะครับ และก็ออกวางขายในวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งในกลุ่มประเทศที่ออกวางขายก็มีเยอะมาก แต่ก็ยังไม่มีเมืองไทยอยู่ดีนะครับ ครับนั่นก็เป็นบทสรุปแบบรวดเร็วของงาน iPad ในเมื่อคืนนี้นะครับ ยังไงก็ใครมีความเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ให้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ